จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนฤดูกาล เป็นพวกผักนะครับ ต้นหอมครับ อันนี้ผักชีครับ สามวันครับ จะโตมากครับ เริ่มติดรากแล้วครับ รากเริ่มติดแล้วครับ อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ คล้ายๆโหระพานะครับ ลำต้นจอกแดงๆคือกันนะครับ นับไปอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับ ได้ขายเลยครับนี่ มะเขือเทศครับ